เฮียเอาเส้นเล็กไม่ผักไม่กระเทียมหนึ่งเอาแคบหมูด้วยนะ
ไม่ผักไม่กระเทียมไม่ต้องแดกด้วยไหมสั่งไม่อยู่นั่นน่ะทุกอย่างเลยแดกอะไรเนี่ยโอ้แดกทุกวันมึงไม่เบื่อบ้างไงวะ
ปากยังกับหมา มึงจะรอดปะวะเนี่ย เฮ้ย นี่มึง ให้กูรอมาเกือบ2 ชั่วโมงเพื่อมึงจะเอากระดูกมาให้กูแทะเล่นเนี่ยนะ มึงเห็นกูเป็นหมาเหรอ
แต่นี่สูตรเด็ดเลยนะเว้ยมึง
ฮัลโหล ผมถึงแล้วเนี่ย ได้ งั้นเดี๋ยวอีก20 นาทีเจอกัน โอเค เฮ้ยชัยพฤกษ์
อ๋อชัยพฤกษ์ไม่ใช่ครับชัยพฤกษ์เลยพี่ครับพี่
เอาเหรอ
เออ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เราหน้าคุ้นๆนะเนี่ย
<laughs> ชัยพฤกษ์เป็นไงมั่งมึงเนี่ยสบายดีป่ะ
ราชพฤกษ์ปะเนี่ย
เออใช่ดิวะไม่ได้เจอตั้งนาน
อ๋อ ก็สบายดี สบายดีแล้วโหนี่แต่งตัวดีมากเลยเนี่ยโอ้โหขับรถหรูด้วย
โอ้ยนิดหน่อยไปทำงานมาวันนี้มึงก็เลยต้องแต่งตัวดีหน่อย
อ๋อสุดยอดเลยว่ะ
เฮ้ยแล้วมึงเป็นไงมั่งเนี่ยมึงไปไหนมาเนี่ย
อ๋อดีไปซื้อผักมาไปดีไปตลาดมาเมื่อกี้
อ๋อมึงจ่ายตลาดเหรอ
เออ
เป็นพ่อบ้าน
ไม่พอดีกูเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่แถวนี้
ร้านก๋วยเตี๋ยว
เออ
อ๋อเหรอมึงเปิดร้านก๋วยเตี๋ยววะ
ใช่
เฮ้ยอยู่ตรงไหนเดี๋ยวว่างๆไปอุดหนุน
ก็อยู่แถวเนี้ยแหละเดี๋ยวมันร้านเล็กๆนะเว้ย
มึงนี่พูดจาเป็นละครสั้นตามเพจเลยนะ เกี่ยวอะไรเล่าเมื่อก่อนเรายังโดดเรียนไปกินข้าวแกงข้างทางกันได้
อ๋อก็เห็นแต่งตัวดีร้านเล็กๆไม่รู้มันจะได้ไหมไง
โอ้โหมันเกี่ยวอะไรเพื่อนเดี๋ยวกูไปอุดหนุนมึงเย็นนี้เดี๋ยวเจอกัน
อ่าได้
เดี๋ยวอัปเดตกันชีวิตเป็นไงบ้าง
เออ
โอเค
เดี๋ยวนายไปไหนเนี่ยราชพฤกษ์
อ๋อเดี๋ยวกูไปตลาดซื้อน้ำเก๊กฮวยหน่อย
เจอกันเดี๋ยวส่ง location ให้
เย็นนี้เจอกันเพื่อน
เจอกันเจอกัน เวลากูแต่งตัวดีเสือกไม่เจอใส่เอี้ยมราชาชูรสเนี่ยเจอกูบ่อยเหลือเกิน
ร้านนี้เหรอวะ
location ที่มันส่งมาก็ที่เนี่ยนะ น่าจะใช่
ถึงว่าทำไมชัยพฤกษ์ ไม่มาหาเพื่อนบ้างเลย เพราะว่าชัยพฤกษ์ลำบากนี่เอง
เออ มันก็คงจะลำบากจริงๆนั่นแหละ
เดี๋ยว นั่น character กู
อ๋อ กูลืมไป เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า
ว่าไงชัยพฤกษ์
เอ้าเฮ้ยมากันเหรอ นั่งก่อนดิ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน เอานั่งนั่งนั่ง
เอ้ย
นี่มึงกินอะไรกันมายัง
ยังเลยก็รอมากินร้านมึงนี่ไง
อ๋อขอบคุณมากยังไม่กินทั้งคู่เลยฮะ
เออมึงมีอะไรกินบ้างเนี่ยมีเมนูวะ
มีเดี๋ยวเอามาให้
เออ
อ่ะเมนูเพื่อน
โอ้ยแจ๋ว โอ้เยอะด้วย เออแจ๋วว่ะเมนูมันเยอะนะ เฮ้ยงั้นกูเอานี่ดีกว่าเมี่ยงปลาทู
เมี่ยงปลาทู
เออ
ไม่มีว่ะ
เอางั้นไม่เป็นไรเอา ตำแตงก็ได้ตำแตง
ตำแตง
เออตำแตง
ตำแตง ไม่มี
เอางั้น อันนี้ก็ได้วะ ยำไหลบัวหมูยอ
ยำไหลบัวหมูยอ ไม่มี
เอ้า แล้วมึงมีอะไรมั้งเนี่ย
กูขายก๋วยเตี๋ยว
ขายก๋วยเตี๋ยว
เออ
แล้วมึงเอาเมนูส้มตำมาให้กูทำไมเนี่ย
ก็ กูก็ไม่รู้เมนูใครเนี่ยเขาทิ้งไว้ กูก็เลยเอามาใช้
คือ กูถามมึงว่ามีเมนูไหม
ก็ใช่มึงถามว่ามีเมนูไหมกูก็บอกว่ามี กูก็เอาเมนูมาให้มึงไง
เมนูใครไม่รู้
ไม่รู้
งั้นมึง จะให้กูกินอะไรมึงก็จัดมาเลยเอาที่มึงว่าเด็ดอ่ะ
มึงสองคนกินได้ทุกอย่างนะ
เออมึงเอามาเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวกูเอามาให้
ได้ เร็วๆนะ เดี๋ยวจะได้มานั่งคุยกัน
ได้
เออ
เอาเฮ้ย มาเหนื่อยๆกินน้ำก่อน
เอาเฮ้ย thank you
เออ
เฮ้ยแล้วนี่มึง ขายคนเดียวเลยเหรอไม่มีลูกจ้างเหรอ
ก็ไม่มีก็อยู่คนเดียวแหละพอดีเมียไปธุระข้างนอกหน่อยก็เลยอยู่คนเดียว
อ๋อโหเหนื่อยแย่เลย
แล้วนี่เฮ้ยพวกมึงหิวกันมากยังวะ
อ๋อนิดหน่อยได้อยู่ทำไมวะ
พอดีไอ้ของที่กูจะเอามาให้มึงกินนี่มันต้องรอน้ำเดือดหน่อย
อ๋อสูตรพิเศษว่างั้น
สุดเด็ดสุดเด็ด
ได้ไม่มีปัญหาก็เดี๋ยวนั่งคุยกันก่อนก็ได้
รอก่อนนะแป๊บนึง
เออได้เดี๋ยวนั่งคุยกันก่อนก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ
ได้
เออ
เฮียก๋วยเตี๋ยวหมดยัง
เฮ้ยขายของคนเดียว
เฮ้ยมึงให้กูไปรับลูกค้าก่อนเหรอวะ
เออรับลูกค้าก่อนขายของก่อนเพื่อนไป
งั้นเดี๋ยวพวกมึงนั่งคุยไปก่อนนะ
ได้ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
เออ
ยังลูกค้านั่งหัวโดอยู่เห็นลูกค้าเป็นควายไงวะนั่งรออยู่เนี่ย
เฮียเอาเส้นเล็กไม่ผักไม่กระเทียมหนึ่งเอาแคบหมูด้วยนะ
ไม่ผักไม่กระเทียมไม่ต้องแดกด้วยไหมสั่งไม่อยู่นั่นน่ะทุกอย่างเลยแดกอะไรเนี่ยโอ้แดกทุกวันมึงไม่เบื่อบ้างไงวะ
มันจะขายได้เหรอวะ
ก็นั่นน่ะดิ ปากยังกับหมามึงจะรอดมั้งวะเนี่ย
It's been hard in America. It's been tough.
ลวกเส้นให้มันนิ่มๆด้วยนะเฮีย
ลวกเส้นให้มันนิ่มๆมึงแดกไม่ได้ไงมึงฟันมึงไม่ดีแล้วไงมึงเป็นคนแก่ไง
ขี้เกียจเคี้ยวไงหนูจะได้กลืนเลย
มึงไม่จ้างคนอื่นเคี้ยวให้มึงแทนล่ะมึงจะได้กลืนอย่างเดียว
ขายก๋วยเตี๋ยวคงลำบากน่าดู กว่าจะขายได้แต่ละชาม วันแล้ววันเล่า กำไร10 บาท 20 บาท คงลำบากน่าดูเลย
ก็จริงนะ แต่กูว่าก็ยังเร็วกว่ามึงพูดนะ
ถ้าเป็นนักธุรกิจแบบเรา ขาดทุนแน่นอน
แล้วตอนนี้คือมึงกำไรอยู่
ขาดทุน
น่าสงสารว่ะ
มันเหรอ
มึงอะ
อ่ะเสร็จแล้วเฮ้ยเอาแคบหมูด้วยใช่ไหม อ่ะแคบหมูเด็ดแถมไปเลยแคบหมูอ่ะ
กี่บาทเนี่ยลุง
โอ้โหมึงเรียกกูลุงมึงเอาแคบหมูกูคืนมาเลย
โอ้ยโอ้ยล้อเล่นนะ
แทงแม่ง
กี่บาทเนี่ย
ก็30เดี๋ยวแคบหมูแถมไปไง
โอ้ยเฮียไม่คิดจะขึ้นราคามั่งหรอขายราคานี้มาตั้งแต่หนูอยู่ห้องเช่าและจนตอนนี้หนูซื้อบ้านได้แล้วนะ
ถ้ากูขึ้นราคามึงจะซื้อบ้านได้ไหมล่ะ
หนูว่าเก็บตังค์ได้ตั้งนานแล้ว
เอ้าไม่รู้เพิ่งเปิดร้านมา3 เดือนกูว่าทำไมมึงซื้อบ้านได้
ไปแล้ว
เออไปดีมาดี
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
เฮ้ย แล้วตังกูวะ
เดี๋ยวหนูโอนให้
โอนให้ กูทำตังเข้าเมีย เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มึง นี่สูตรเด็ดสูตรเด็ด
เฮ้ย นี่มึง ให้กูรอมาเกือบ2 ชั่วโมงเพื่อมึงจะเอากระดูกมาให้กูแทะเล่นเนี่ยนะ มึงเห็นกูเป็นหมาเหรอให้แทะกระดูกเงี้ย เนี่ย
เฮ้ยแต่นี่สูตรเด็ดเลยนะเว้ยมึงลองกินดูก่อนดิ
สูตรพิเศษอะไรวะมึงดูกูด้วยเนี่ยวันนี้กูใส่สูทมากินร้านมึงเลยนะแต่มึงเอากระดูกมาเสิร์ฟกูเนี่ยนะ
ก็ตอนเช้ากูก็บอกแล้วว่าร้านกูมันร้านเล็กๆมึงแต่งตัวแบบนี้มึงจะเข้ามากินได้ไหม
มันไม่เกี่ยวกับร้านเล็กร้านใหญ่มันเกี่ยวกับว่าเนี่ยมึงเอากระดูกมาให้กูกินแล้วกูหิว
เฮ้ยแต่นี่ไงหิวมึงก็กินนี่ก่อนดิมึงนี่สูตรเด็ดเลยนะเว้ยกระดูกหมูกูนี่เคี่ยวมา20 กว่าปีเลยนะเว้ย
มึงเพิ่งเปิดร้านมา3 เดือน
ก็ที่กูเปิดช้าเพราะกูไปเคี่ยวกระดูกหมูมานี่แหละ
มึงเคี่ยวตั้งแต่มัธยมเลย
เออก็เคี่ยวเนี่ยตอนนั้นแหละแล้วนี่กว่าจะเอามาให้มึงกูไปตั้งน้ำตั้งอะไรคือ นี่เหลือแทบจะชามสุดท้ายแล้วนะเว้ยมึงกินดูก่อนนะ
อ่า กินกินให้มันดูหน่อย
เออมึงลองกินดูก่อน น้ำซุปก็ได้น้ำซุป เฮ้ย พวกมึงเป็นอะไรกันวะ เฮ้ยนี่กระดูกหมูไม่ใช่กาว
แม่งอร่อยมาก กูไม่เคยกินกระดูกที่อร่อยขนาดนี้มาก่อน ที่เด็ดจริงๆ
มึงอร่อยใช่ปะวะ
โหอร่อยมาก
เฮ้ยโหดีใจเลยวะ
มึงอย่าเพิ่งชวนกูคุยมึงจะไปไหนมึงก็ไปก่อน
กินเยอะๆกินเยอะๆกัน
เด็ด
เออ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูขอไปโทรศัพท์ก่อน มึงกินกันไปก่อนนะเดี๋ยวกูขอรับโทรศัพท์ก่อนนะพอดีเมียกูโทรมา
เออมึงไปรับก่อนเลยไปเออ ได้
มึงกินกันไปก่อนนะ
เออกูกินก่อน หืม แม่งเด็ดจริง
ฮัลโหลว่าไงคุณ ฮะ อะไรนะ นี่ร้านมีปัญหาเหรอ เฮ้ยแล้วทำไงอะ เป็นแบบนี้ก็แย่ดิแล้วเราทำไงอะ แล้วมันต้องใช้เงินเท่าไหร่อะ ฮะ20 ล้าน แล้วเราจะไหวเหรอ20 ล้าน นี่กูโอ้ยแน่ใจนะ อ่ะงั้น เดี๋ยวผมลองหาดูให้แล้วกัน อ่ะโอเค20 ล้าน
มึงคงได้ยินแล้วสินะ ชัยพฤกษ์คงลำบากน่าดู เราเป็นเพื่อนกัน เราต้องช่วยเหลือกัน กูมีอยู่เท่านี้
โหอะไรวะเพื่อนลำบากทั้งที่มึง ให้เท่านี้เนี่ยนะ
กูก็เพิ่งบอกไปว่ากูขาดทุน
อ่ะเดี๋ยวกูสมทบทุนให้
อ้าว ทำไมมีอยู่แค่นี้
เราเล่น อ่ะกูก็มีอยู่แค่นี้ ถ้างั้น เอาวางไว้ใต้ชามก๋วยเตี๋ยวมั้ย
Do you want me to stay or do you want me to go? There is someone for me and that someone should know. That someone is you. That someone is you.
That someone is you.
เป็นไงพวกมึงอร่อยปะวะ
โหยอร่อยอร่อยอร่อยมากเลยเนี่ยนิวกินหมดเลยเห็นปะล่ะ
โหนี่มึงกินยันกระดูกเลยเหรอวะ
แน่นอนโอ้ของแม่งอร่อยจริง
ดีดีดีเห็นพวกมึงกินได้กูก็ดีใจ
เออแต่ว่าแต่ร้านมึง ไม่มีลูกค้าเลยนะ
มันก็ไม่ค่อยมีลูกค้าหรอกเวลาเนี้ยมันก็เย็นแล้วแหละลูกค้าที่ไหนจะเข้าวะหมดแล้วลูกค้าตอนนี้ไม่มีแล้ว
มึงอย่าว่ากูอย่างนั้นอย่างนี้แล้วนะเมื่อกี้กู ได้ยินมึงคุยกับเมียหมดแล้ว เห็นบอกว่าต้องการเงินอีก20 ล้าน ทำไมว่ามึงมีปัญหาเรื่องการเงินเหรอ
ปัญหาเรื่องเงินกูก็ไม่มีปัญหานะ ยังไงวะ
มึงมีอะไรมึงก็บอกพวกกูได้
อ๋อจริงๆปัญหาเรื่องเงิน กูก็มีนิดหน่อยวะ จริงปัญหาเรื่องเงิน กูมีปัญหาตรงที่กูไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรต่อดี เงินก็เยอะเลยอ่ะ กูกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาเงินไปต่อยอดยังไงไปลงทุนไปอะไรยังไงดีอ่ะ
เงินเยอะ เงินมึงเยอะได้ไงนี่มึงขายของก็ขายไม่ดี
ก็ กูมีอีก10สาขาก่อนหน้านี้ไงนี่สาขาที่11กูมาเปิดพอดีหาพนักงานยังไม่ได้กูเลยต้องมาอยู่ก่อน
คือมึงไม่มีปัญหาเรื่องเงิน แบบต้องเอาไปใช้น่งใช้หนี้อะไรเงี้ยวะ
เป็นน่งเป็นหนี้เลยวะกูไม่ได้เป็นทั้งน่งทั้งหนี้ทั้งนั้นนะตอนเนี้ย
อ้าวแล้วที่มึงคุยกับเมียอะไร20 ล้าน20 ล้าน
20 ล้านอ๋อก็เมียกูเขาจะไปเปิดอีก20 ล้านไง
คือ20 สาขา
เออก็20 ล้านก็20สาขาดิวะ
ไม่ใช่ร้านที่แบบเป็นหนี้เป็นเงิน
ไม่มีกูไม่มีหนี้
มึงจะไปเปิดเพิ่มอีก20 สาขา
เออ20สาขานี่มีแผนจะไปเปิดต่างประเทศต่อด้วยเนี่ย
ต่างประเทศด้วย
เออคนต่างประเทศเขาชอบกินซุปกระดูกกันนะ
โอ้ยรวยเนาะ
ก็รวยก็พอตัวอยู่ นี่พวกมึงคิดว่ากูลำบากเหรอ
ก็ เห็นได้ยินมึงคุยไงกูก็นึกว่ามึงลำบาก
แล้วทำไมถ้ากูลำบากแล้วมึงจะยังไง
ก็ กูก็เผื่อแบบจะช่วยเหลืออะไรได้ไงกูก็นึกว่ามึงลำบากอะไรอย่างงี้ก็ช่วยเหลืออะไรกันได้ก็ช่วยเหลือกันไปเพื่อนกัน
มีอะไรที่พอช่วยได้จะช่วยเหลือกู
เออ
นี่พวกมึงอย่าบอกนะว่าพวกมึงทำเหมือนในหนังสั้นนี่เขาชอบทำกันอะ
ทำอะไรวะ
เอาเงินซ่อนไว้ใต้ชามใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้ซ่อนเลยผมไม่ได้ซ่อน
นี่ไง กูเห็นเลยพวกมึงเนี่ยนะ นี่พวกมึงดูหนังเยอะกันไปนะเนี่ย มึงต้องมาเผากันบ้างนะละครสั้นหนังสั้นที่ทำกันมาเนี่ยมึงต้องดูมึงต้องคัดบ้างนะ จะดูอะไรอ่ะแล้วถ้าคนที่เดินมาหยิบชามออกมาปุ๊บไม่ใช่กูแล้วทำไง เงินพวกมึงทำไง มันจะเกิดอะไรขึ้น นี่ถ้ากูไม่เห็นปุ๊บพวกมึงเดินออกไปนี่สโลเลยหว่อเหมือนปูอีย่างเดินสโลออกไปเลยหล่อๆเลย ใช่ไหม ถ้ากูไม่เห็นเกิดอะไรขึ้น อะไรของพวกมึงวะ ทำไมลำบากขึ้นมาปุ๊บนี่มึงจะช่วยเพื่อนมึงต้องให้ตังค์อย่างเดียวเลยมึงนี่แม่งอะไรของพวกมึงวะเอะอะก็ต้องให้เงินให้เงินมึงไม่ช่วยกันเป็นอย่างอื่นมึงวะ ทำไมมึงไม่สอนให้คนเขาจับปลาวะ ทำไมมึงต้องให้ปลาเขาวะ แล้วพอมึงให้ปลาเขาแล้วเขาจะจับปลากันเองเป็นไหมมึงให้เงินมึงให้เป็นอย่างอื่นกันไม่ได้หรอ
บอกมันเท่ดี
มันเท่ดีพวกมึงดูหนังเยอะไงทำรวยไงพวกมึงอะหัดช่วยในเรื่องที่มันดีๆหน่อยไม่ใช่เอาแต่จะให้เงิน
จะว่าแต่มึง พอจะมีตังค์ ให้กู ยืมบ้างไหม
นี่ไง ทำเป็นหน้าใหญ่ทำเป็นให้ตังค์ตอนนี้มาถามกูมีเงินให้มึงกู้ไหม ยืมเงินกู
มึงก็เห็นมึงมีเยอะไงก็ ยืมหน่อยจะไปลงทุน
แต่งตัวดีขับรถหรูยืมเงินกู มึงจะยืมเท่าไหร่
จาก20 ล้านอ่ะ
20 ล้าน ยืมเงิน20 ล้านจะเอาไปลงทุน
เออ
ได้ ร้อยละ 30